สกายเอ้ยแล้วสกาย
เดสกายเตอร์
ทีนี้ไม่ใส่แมสเลยนะอย่างห้าวเลย
นี่ป่ายนี้ไม่เคยเลือคายเลยนะลูกค้าบอกให้
เอาอีกแล้วลูกค้าสงครามมันจั่วมาถึงนี่ แชมเปี้ยนเราไม่เปิดนานแล้วนะมีแต่โลตัสที่มา
ลูกค้าใหญ่เขาเอาหมดอ่ะ ไม่เหลือ มาวันนั้น15ลูกกว่าจะเปิดไม่ได้เปิดเลย พาไปหมดเลย
ใครวะ พี่นาเหรอ แชมเปี้ยนจ้า เอาหนูจำไม่ได้แล้วมันเป็นยังไงบ้าง เอวยืดมันเยอะเยอะเกิน เราจะเล่นลินินกันเหมือนเดิมไหม
แล้วแต่สบาย เอาละ
ลินิน
ตัวนี้ไปว่าอันนี้
น้องเป็นเอวยืดคอตตอนนะคะลูกค้าค่ะ อย่างนี้เขาเรียกงานคอตตอนลินินเนอะค่ะไซส์เล็กใหญ่มีหมดนะ
เอาไง เอาไง จะเอาไอ้นี่เอา
ดึงให้ดูยางนะคะลูกค้า
ใช่ปะ
ไปให้กันอย่างไวใครรับตัวรีวิวยินดีด้วยงานตัวรีวิวตัวนี้สวยมาก 2,800 บาทยังไปไม่ถึงไหนจับผ้าแล้วรู้เลยว่าสวย
ไม่เลยนะ
เพิ่งมา
ไม่ได้ไงเพิ่งมา
ใหม่จริง
ไม่ได้ไงเพิ่งมา
ทำแบบนี้
มีเยอะไม่ต้องห่วงเลยนี่เยอะ สีจำ
ใครเอาตัวรีวิวแจ้งนะคะลูกค้า ลินินครับ โทรไปเลยก็ได้นะพี่ก็รีบเหมือนกันเอาจริงๆแล้วอะ
ไป เลนินนะจ๊ะ
ลินิน
นี่
คอตตอนลินินนะคะลูกค้า
ไม่ต้องเล่น อันนี้ก็เลนิน
หนูจะขอเร่งนิดนึงจริงๆอาจจะเปิด2ลูกแล้วดันแบบ
เรียกว่างานอะไรคะ
ตัวนี้เรียกกางเกงเอวยืดคอตตอนค่ะ
ไป
ตัวนี้เป็นป้ายแชมเปี้ยนเนาะของพึ่งข้าวค่ะตัวรีวิว
แชมเปี้ยน
2,600 บาทกระสอบใหม่มีนะคะหรือจะเอากระสอบรีวิวก็ได้นะคะได้หมด
ได้หมดครับอุ้ยเลนินหลายพี่
ลินินหลายตกลงเองจะเป็นอีสานหรือเองจะเป็นสุรินทร์วะ
เลนินหลาย
ลูกค้า
เป็นหมดไม่สนภาคไหน
ไม่สนภาคไหนนี่ได้หลายภาษาแล้วเราอะ
อ่ะพี่ไปถ่าย
เท่าไหร่คะ
ตัวรีวิว
กลาง
2,600 กระสอบใหม่ 2,800 ค่ะลินินน้ำตาล เอวเชือกเอวยางเอวผูกลูกค้าเรียกกระสอบเอวยืดทั้งหมดนะ
ใช่
เนี่ยค่ะคละไซส์ ผู้ใหญ่ไม่ใช่จะบอกว่าผู้ชายใส่ได้ผู้หญิงใส่ได้บางตัวทรงบางทรงค่ะผู้ชายก็ใส่ได้อย่างเงี้ยทรงเหมือนอีทรง easy อย่างนี้ทรงผู้หญิง ใส่ได้หมดเลย ลูกน้องหนูใส่รีวิวโชว์บ่อยนะสวยมาก ถ้าเป็นเป้าแบบสูงหน่อยอ่ะผู้ชายใส่ได้
สวยมาก เลนิน โอ้
โอ้อะไรวะอย่างเงี้ยผู้ชายใส่ก็สวยเป็นคาโก้
คาโก้
อย่างเงี้ยผู้ชายใส่ได้เนาะใช่ปะได้ปะ
กางเกงวอร์มผ้าร่มมีไหมคะ
ได้
วอร์มผ้าร่มไม่มีค่ะพี่
เลนินสีดำ เฮ้ยเลนินสวย สีไม่ค่อยเจอ
ลินินสี
เลนิน
เขาเรียกสีอะไรอะ
นี่เลนินอีกแล้ว
สีกากีเหรอลูกค้า
เฮ้ยเลนินเยอะจังพี่
สีอะไรไม่รู้ลูกค้า ลืมชื่อสีไปแล้ว
ผ่านสีไปก่อนฮะ
เอาสีเนื้อเอา สีนู้นๆแหละ earth tone ลูกค้าค่ะ
ตะกี้น่ะพี่
แล้วแต่เราเนาะนี่ลินินลายค่ะลินินส่วนใหญ่เขาจะเป็นลินินลายแบบนี้ถ้าเป็นลายๆอย่างนี้ลินินลาย
เลนินที่มา
ที่มา ใครรับตัวรีวิวแจ้งนะคะตัวรีวิว 2,600 บาทเขาวางเป็นชั้นให้เหมือนกันเนาะอย่างเงี้ยคุณผู้ชายใส่ได้ลูกค้า
อ๋อนี่
ลินินเขียว ลินินเขียวที่มาของโอเนวี่
เอวยังตึงอ่ะ
หูก็ตึงค่ะ ดึงเอวนะพี่นะเรา test เอวให้ดูนะคะ test เอว เฮ้ยตัวนี้น่ารัก
โปโล
ลาเวนด้า น่ารักมาก
อย่างเงี้ยม้วนข้างใน
เขาวางมาเป็นชั้นๆเหมือนกัน
เหมือนเขาเลี้ยง
ตัวรีวิว 2,600 นะคะ
โอ้เลนินจ้า
ลินินป้าโทษไปสองตัว
นี่เลนิน
เอาไปคนเดียว ทรงออกทรงบอลลูนเยอะนะ
อันนี้ปะเนี่ย
บางคนเรียกทรงมาม่า
รีบ
อย่างเงี้ยผู้ชายใส่ได้ลูกค้าคุณผู้ชายใส่ทำงานได้ไม่ต้องไปรัดเอวเนาะเผื่อกินข้าวในตอนกลางวัน
นี่สวยมาก
แน่นๆ
ดำเลยนะ สวยมาก
ลินินอยู่ข้างล่างเต็มเลยพี่จ๋า ลินินลาย แบรนด์ SO ค่ะ ใส่ไปทะเลสวยลูกค้า
ไปติดกระสอบไม่ใช่ปลายนี้เขาชอบมาก
ติ๊กใช่ไหม
เลนิน
ติ๊กโรงงาน
นี่เลนินอีกแล้วสีเขียว เขียวอ่อน
พี่ลูกค้าลินินเขียวมิ้นน่ารักมาก
เนี่ยสีดำเลนินดำ
ลินินเขียวมิ้นน่ารักค่ะ
อันนี้เลนินดำ
ลินินเขียวมิ้นลินินสาย สีชาเขียว น่ารัก
เลนินออกนี้นะ
สีชาเขียวลินินค่ะ
ฝ่ายนี้
ลินินลาย
เลนิน นี่เลนินอีกแล้ว
ลินินสี
100% เหรอพี่เลนิน
ลินิน 55% ใช่ลินิน
100% ใช่ไหม
100% อันนี้ลินินผสม
ไม่สีอย่างนี้
55%
เลนินเลย
เนี่ย บางอันเนี่ยดูไม่ออกเลยนะพี่ว่ามันเป็นลินิน 100% อะแต่เขาเขียน 100% เนาะแต่บางทีจับผ้าเหมือนไม่ใช่ร้อยเนาะ นี่ก็ลินินลายเหมือนกันค่ะ
นี่ก็เลนิน
นี่ก็ลินินเนี่ย
เลนินจ้า ไม่ใช่ยีนนะมองเพลินๆว่าเป็นยีนเป็นลินิน
ใช่เป็นเนื้อลินินค่ะเขาทำสี
อันนี้ก็เลนิน
อย่างเงี้ยคุณผู้ชายใส่ได้ค่ะ
โอ้ยเลนินเยอะมาก ยังไม่หมดลูกเลย ไม่เราไม่เล่นนะพี่นะ
ไปไวหน่อยนะกระสอบหนึ่งประมาณ130ตัวนะคะลูกค้า
เลนินดำ เราไม่ได้เล่นไง
ไม่เล่นไงวันนี้ลูกค้าเราไม่ได้เล่นแบบว่าโชว์เป็นแบบตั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 บเนาะ อันนี้ผู้ชายใส่สวยลูกค้า มันเป็นกางเกงทรงเอวสูงเป็นส่วนใหญ่นะเห็นไหมหนูใส่กางเกงเอวสูงแต่หนูก็ใส่เผื่อวางเผื่อไว้
เลนินลาย
ลินินอีกแล้ว ของร็อกซี่
เลนิน เนี่ยเลนิน
ลินินค่ะสีเทาของร็อกซี่ ลินินลายอีกแล้วตัวนี้จะเป็นลินินผสมเลยอนนะลูกค้าถ้ามันเป็นลายอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ใส่ทะเลนะคะพวกแบบลายลายผ้าแบบเนี้ยค่ะเป็นลินินลายเป็นลินินผสมเลยอน
เลนิน นี่เลนิน
เนี่ยลูกค้านี่ก็ลินิน ลินินยังทิ้งโสภายังโยนทิ้งลูกค้าคิดดู
รีบ
ไม่คือจะบอกว่าป้ายนี้เล่นได้เลยนะคะนี่ลินินดำ ลินินดำ
รีบเนี่ยพี่บอกว่ารีบ
รีบจริง เนี่ยผ้าแบบเนี้ยผ้าเด้งๆอย่างเงี้ยลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นลินินผสมค่ะมันจะผสมแบบเลยอนกับลินินสองอย่าง
โยนไปเลย
ส่วนใหญ่หนูเห็นเขาใส่ในทะเลผ้ามันจะอย่างเงี้ย ไม่งั้นผ้ามันจะแข็งเกินไปเนาะเนี่ยค่ะลินินดำสีดำอีกละอ่ะ สวยก็ทิ้งได้นะพี่เนาะ แขวนให้เห็นชั้นผ้าให้เห็นลายผ้าดีกว่าเพราะจริงๆทรงก็ใกล้ๆกันหมดแหละเนาะแล้วก็น้องก็เป็นคอตตอนลินินเป็นส่วนใหญ่นะคะ
นี่
สีแดงดีกว่าสีแดงยังไม่มี สีแดงไหม โอ้ หวานเจี๊ยบลูกค้า น้องดำเป็นสีที่ขายง่ายนะพี่นะพวกแบบสีเบจสีดำสีอะไรอย่างเงี้ยใครๆก็มีใส่
ฟ้า
นี่อันนี้คือผู้ชายใส่ได้โสภาใส่ได้ ปะ
ใส่ได้ใส่ได้
เนี่ยพี่ขายได้ทั้งหญิงทั้งชายสำหรับกางเกงตัวนี้
บอลใส่ได้ด้วย
บอสใส่ได้ปะใส่ลูกค้าดูเลย ว่าผู้ชายก็ใส่ได้ เนาะ เดี๋ยวจะแบบว่าเป็นกางเกงผู้หญิงล้วนไม่จริงๆผู้ชายใส่ได้เดี๋ยวให้น้องเขาใส่ดู
ใส่ทำงานสบายเลย
ใช่ใส่ทำงานอะสบายลูกค้ามันแบบเอวมันสบายเอวมันฟรีไง
โอ้ยเลนินชมพู
เนี่ยผู้ชายใส่ สีนี้ยัง เออสีนี้ไม่มีอ่ะแขวน นี่เดี๋ยวหนูใส่แบบทรงที่แบบ
กางเกงวอร์มผ้าร่มมีไหมคะ
วอร์มผ้าร่มไม่มีค่ะเดี๋ยวหนูใส่ที่หนู
เลนิน
ใส่ได้ให้พี่ดูจะได้เห็นว่าเออมันเป็นงานที่หญิงก็ใส่ได้ชายก็ใส่
เลนิน โอ้ยเลนินเรา ไม่ผิดหวังเลยลูกค้า
วันนี้เราไม่เล่นโชว์ลินินทั้งสามนะแต่ลูกค้าดูเอาได้เราจะพยายามเอื้อนเอ่ยอ่ะ
นับได้เลยนี่เลนิน
แม่ดู นายแบบนางแบบสำหรับวันนี้ค่ะ หญิงใส่ได้ชายใส่ได้แล้วใส่เอวสูงด้วยนะ ใส่เอวสูงด้วยนะเห็นไหมคะ นี่ทรงผู้ชาย
นี่เลนินอีกแล้ว
คือในกระสอบอะใส่ได้ทั้งหญิงชายอยู่แล้ว
เลนินอีกแล้วสีดำ
เอาตัวรีวิวบอกนะคะตัวรีวิวว่างนะ
ดูเลนินเยอะนะเนี่ยได้มา
แต่เราไม่เล่น
เราไม่เล่นวันนี้
ไม่โชว์นะ วันนี้ไม่โชว์
เรารีบสุดๆเลยแต่น่ารัก
เนี่ยเลนินอีกแล้ว
เนี่ยนี่ก็ดีนี่ก็ดีเอา
เราไม่ได้เล่น
พอไม่เล่นแล้วลูกค้าไม่เห็นงานใช่ไหมเพราะมันเป็นลินินใช่ไหม
ใช่ เนี่ยเลนินนะลูกค้า
เดี๋ยววัน รอบหน้าเดี๋ยวมาเล่นให้ วันนี้รีบจริงวะรีบทุกวันแหละเอาจริงแล้วอะ
โอ้เลนิน อ๋อ
สวยนะอุ้ย ซัดไปหนึ่งกระโดดน่ารัก
นี่ เลนิน 100%
แขวนให้พี่ดูสีนะคะดูเฉดสีเนาะ
นี่ 100% เอาไหมวะ
นี่ผู้ชายใส่ได้ค่ะสีเขียว
เอาโยนไปเลย
เขียวทหารเขียวแบบเขียวแบบหัวเป็ดเนาะ
ใช่เลนินป่ะพี่
เขียวตัวนี้สวย ไม่ใช่ ทำอย่างกับเป็นโปรผ้าก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเหมือนกันแหละอ้าวหมดแล้วลูกค้าตัวนี้เป็นสำหรับป้าย Champions เนาะ ใครรับตัวนี้นะคะแจ้งได้เลยนะคะกระสอบใหม่มีสินค้าเพิ่งลงนะคะรายการ200พี่ๆท่านไหนหาไม่เจอสอบถามได้นะคะอ้าวถอดคืนแล้วจ้าตัวนี้นะ ใครรับตัวรีวิวแจ้งค่ะใส่ได้ทั้งชายหญิงเอวยืดคอตตอนป้าย
เอาไปไม่ผิดหวังครับ
กระสอบรีวิว 2,800 บาทเท่านั้นนะคะกระสอบใหม่ เฮ้ยกระสอบรีวิว 2,600 กระสอบใหม่ 2,800 ใครรับตัวรีวิวว่างหนึ่งค่ะขอบคุณค่ะ